คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz ของ Exnova ครับ โดยการใช้สคริปต์ของคุณนัตตี้นะฮะเมเนของเรานะครับนี่นะฮะ Nutty BB นะครับ เราติดตั้งสคริปต์เรียบร้อยครับ ผมจะติด Bear Arms นะฮะ ในกราฟใหญ่ สิบห้า วิครับ แล้วก็มาเทรดกราฟย่อย ห้า วิ สาม ช่องนะครับ สังเกตครับผมมี หก ไม้นะครับครับ ก็เป็น สอง ชุดนะครับ วันนี้เทรดเป็น ยู เอส ดี บี อาร์ แอล นะครับไอรอสัญญาณดูฮะว่าเป็นยังไงครับครับ รอสัญญาณมาก่อนนะฮะสคริปต์ของคุณ Nutty BB นะฮะ รอสัญญาณครับ มาหรือเปล่าครับอ่ามาแล้วครับ sell มาครับลง put ไปครับไม้หนึ่งครับห้าวิครับ ได้เลยไหมเรียบร้อยหนึ่ง win นะฮะชิวๆนะครับ อย่างที่บอกไปฮะว่ากราฟใหญ่ สิบห้า วิมาเทรดกราฟย่อย ห้า วิเนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะอ่ะสัญญาณมาแล้วครับ เป็น call ครับเป็นครับ ลงไปฮะไม้หนึ่งครับ เป็นยังไงฮะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่ได้ไปไม้สองครับสองหนึ่งเจ็ดครับถ้าไม่ได้ไปไม้สามต่อนะฮะไม้สามครับสี่สี่หกครับ เป็นไงฮะรอดไหมไม่รอดครับเป็นครับ อย่างนี้นะฮะเราจะต้องไปอีกชุดหนึ่งครับ เป็นชุดที่สองนะครับ เป็นไม้ที่สี่ครับเก้าหนึ่งห้านะครับอ่าผมพิมพ์เก้าหนึ่งห้าไปนะครับ ไม้ที่ห้าครับหนึ่งแปดเจ็ดแปดแล้วก็ไม้ที่หกครับสามแปดห้าห้าครับ คราวนี้รอสัญญาณใหม่มานะฮะอ่ารอบนี้ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรฮะ เราก็เทรดอีกชุดหนึ่งครับเป็นครับ เป็นไม้ที่สี่ของเราเลยนะครับ รอสัญญาณมาก่อนมาแล้วครับ sell มาครับลง put ครับ ไม้ที่สี่ครับได้เลยหรือเปล่าฮะได้เลยไหมไม่ได้ฮะไปไม้ห้าครับเป็นครับหนึ่งแปดเจ็ดแปดครับแต่ตานี้น่าจะรอดเรียบร้อยนะครับอ่ะสอง win แล้วนะครับเป็นครับ กลับไปไม้หนึ่งใหม่นะฮะ อ่ะไม้หนึ่งใหม่ครับเหมือนเดิมครับตั้งค่าไปก่อนนะฮะสองหนึ่งเจ็ดและอีกอันหนึ่งคือสี่สี่หกนะครับรอสัญญาณมานะครับ ช้าหน่อยแต่ค่อนข้างจะเหนียวนะฮะอ่ะ sell มาครับลง put ไปครับเป็นครับไม้หนึ่งครับ เป็นไงฮะเป็นไงฮะเรียบร้อยสาม win แล้วนะครับอ่ะไปที่ไม้สี่ต่ออ่ะ win ที่สี่ต่อนะครับ รอสัญญาณไปก่อนนะฮะสัญญาณมาไหมฮะ slow but sure อ่ะ call มาครับ ลงไปเลยฮะเพื่อนครับไม้หนึ่งครับ ได้เลยหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหสี่ win แล้วครับแหมจะถูกก็ถูกชุๆรัวๆเลยนะฮะเนี่ย อ่ารอรอบสุดท้ายครับเพื่อนครับเป็น win สุดท้ายของเราฮะผมเล่นห้า win นะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณมาก่อนอ่ะ sell มาครับลง put ครับเพื่อนครับ เป็นไงฮะได้เลยหรือเปล่าได้เลยไหมยังไม่จบครับเป็นไม้สองครับ ไม้สองเป็นไงฮะได้เลยไหมได้เลยไหมยังไม่ได้ครับไปไม้สามครับ win สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เรียบร้อยนะครับอ่าเพื่อนๆครับ ไปลองใช้ฮะผมว่า Bear Arms เนี่ยกราฟใหญ่จับกราฟย่อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะแนะนำบัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ